มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านอีกหลังของนางเอกสาวสวยหน้าคมที่กำลังตกเป็นข่าวในขณะนี้ อย่างพิ้งกี้สาวิกานั่นเองค่ะ สำหรับพิ้งกี้สาวิกา นางเอกสาวสวยหน้าคม หลังจากที่ได้รับการประกันตัวและถูกปล่อยตัวออกมาจากทัณฑสถานหญิงกลาง เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนแฟนคลับหลายๆคนก็แสดงความยินดีที่เธอได้ออกมาสู้คดี แต่ก็มีบางส่วนที่ไม่เห็นด้วยกับการที่เธอถูกปล่อยตัวชั่วคราว เธอยังคงเป็นประเด็นที่คนในโลกออนไลน์ให้ความสนใจอย่างต่อเนื่อง โดยล่าสุดทางเพจดังรวบรวมผู้โดนโกงจาก forex ทรีดี ได้เผยภาพบ้านอีกหลังของพิ้งกี้ โดยได้ระบุข้อความไว้ว่า มีคนบอกว่าพิ้งกี้ไม่หนีหรอก ได้ประกันตัวออกมาก็เตรียมมาหาเงินสู้คดี ก็หวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้น แต่ที่มันน่าสงสัยคือ ตั้งแต่โดนแจ้งข้อกล่าวหา ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ พิ้งกี้ก็มีบ้านสองหลัง ตรงโชคชัยสี่หนึ่งหลัง และตรงนวลจันทร์หนึ่งหลัง ทั้งสองหลังถูกประกาศขายทันทีสงสัยคุณพิ้งกี้และครอบครัวคงเห็นภาพล่วงหน้าว่าอาจจะได้ไปสู้คดีในคุก เลยรีบขายบ้าน และเตรียมไปอยู่ในเรือนจำ คงไม่คิดว่าคุณพิ้งกี้และครอบครัวจะขายบ้านแล้วหลบหนีไปต่างประเทศหรอกเนอะ ในรูปด้านล่างเป็นบ้านพิ้งกี้อีกหลังที่ประกาศขายทันทีนะครับ หลังนี้ สิบสอง ล้าน บ้านหลังนี้ก็ใหญ่กว่าเดิมเยอะ แต่ก็ยังไม่สมฐานะคุณพิ้งกี้อยู่ดี ก่อนหน้านี้ทางเพจยังได้เปิดบ้านพิ้งกี้สาวิกาที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน สาเหตุแท้จริงที่ไม่อวดรวย ไม่อวดแบรนด์เนม ไม่เคยอวด อวดเพชร พลอย นาฬิกา และไม่เคยมีรายการไปถ่ายที่บ้าน ทางพิธีกรชื่อดังมดดำคชาภา ก็ยืนยันว่าเป็นบ้านของพิ้งกี้จริงๆ ซื้อไว้ตอนเป็นนางเอกช่องเจ็ด โดยชั้นสองทำเป็นห้องไลฟ์ขายของ ส่วนชั้นล่างทำแผ่นโรตีขาย เป็นของที่เขาทำเอง ซื้อเครื่องนวดแป้งมาทำเอง อีกทั้งพิ้งกี้สาวิกาได้เงินจากแม่วันละ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน บาทเท่านั้น เป็นบ้านของนางเอกชื่อดังที่ทางเพจออกมาเปิดเผยภาพ งานนี้ทำเอาแฟนๆต่างฮือฮาไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ในครั้งต่อไปเราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ